สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
นอกจากจะเป็นศิลปินนักร้องแล้ว ล่าสุดศร สินชัยก็ขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์และบริหารค่ายเพลงสินชัย เรคคอร์ดของตัวเองอย่างเต็มตัวค่ะ พร้อมๆกับการปล่อยซิงเกิลของตัวเองอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ ดูแลศิลปินในค่ายนะครับน้องก๊อตจิรพัฒน์น้องอัดจักรพงศ์น้องหนูนาพาโชคนะครับตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ เพลงมันๆออกมาให้พี่น้องคนแฟนนะครับที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันนะครับผมแล้วก็จะมี โปรเจกต์นะครับอาจจะเป็นทำภาพยนตร์เรื่องสั้น ลงช่องนะครับอาจจะเป็นยังไงนั้นก็ขอฝากพี่น้องติดตาม แล้วตอนนี้ก็ศรก็ดูแลในด้านโปรดิวเซอร์เองคัดเพลงเองอะไรดูแลทุกอย่างเลยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับศรด้วยนะครับครับผมสำหรับงานเพลงที่ปล่อยไปนะครับเพราะว่าศรก็ยังเพิ่งปล่อยไปไม่นานนะครับงานเพลงฮักแม่ฮ้างนะครับกระแสดีมากนะครับแล้วก็งานเพลงฮักขาดงานไหว้พระธาตุพนมนะครับเป็นงานก่อนล่างของอาจารย์ดาวบันดอนเป็นผู้แต่งนะครับกระแสก็รู้สึกว่าแฟนเพลงให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับล่าสุดเลยนี่คืองานเพลงแหย่แล้วถั่งนะครับเป็นจังหวะมันเอาใจขาแดนมากเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ด้วยกันเพิ่งปล่อยไปได้อาทิตย์เดียวนะครับฝากด้วยนะครับ ของกินอยู่นามีหอยปูปลามีหน่อไม้แต่มือนี้ไอ้พาไป
ใครที่รอม่วนหน้าฮ้านกับเพลงสนุกๆของหนุ่มศรสินชัยอยู่แล้วก็
พักไข่มดแดง น้องบอกไอ้ว่าน้องบอกคอยมี
รอบนี้เขาจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยละค่ะ
ไอ้บอกน้องว่าบ่เป็นอย่างละคำแพงเดี๋ยวไอ้สิเป็นคนแท้
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
น้องลาคำแพงเก็
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
บไข่
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
แง่แล้วทาง
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย